ใครคำนี้ใช้กับ
เชื้อพระวงศ์
กษัตริย์เชื้อพระวงศ์คำนี้ใช้กับพระภิกษุ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะแยกทั้งหมดถ้าผมนึกบอกว่าวันนี้เองเนี่ยผมอยากว่า คนที่จะให้มีการเผยแพร่ เสียงนายกก็ดีการอ่านรายงานของนายกก็ดีเนี่ยซึ่งเป็นวรรณกรรมนะ
ค่ะ
ถือเป็นวรรณกรรมชนิดหนึ่งแล้วก็มันจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมต่อไปทางลูกหลานถ้าวันนี้คุณไม่ใส่ใจคุณทำอย่างนี้ หนึ่งภาษาไม่ให้พระเกียรติไม่ให้พระเกียรติพระองค์ท่าน
ค่ะ
และขณะเดียวกันนึกว่าไม่ให้พระเกียรติอย่างเดียวแต่ขณะเดียวคุณทำลายความงดงามของภาษาลงไป และจริงๆแล้วผมอยากให้นักภาษาเองเนี่ยนี่เป็นหน้าที่ของท่าน
อืม ค่ะ
ท่านต้องมาดูว่าตรงไหนมันผิดตรงถูกแล้วต้องพูด ไม่ใช่ไปตามไปจ้องที่ไม่ได้ถือว่าเป็นการจ้องจับผิด
ค่ะ
แต่เรากำลังบอกว่าเรากำลังจะสร้างและรักษาไว้ซึ่งความงดงามทางภาษาและก็ มรดกทางวัฒนธรรมเรื่องภาษาไว้นี่คือสิ่งที่อยากจะ
ค่ะ
ให้เราให้ความสนใจ เหมือนกัน ถามว่า ไอ้พฤติกรรมของการทำมันนั้นนะผมถือว่า คนที่มาเฝ้าแหน
ค่ะ
อืมถูก
เพื่อการถวายพระพรในหลวงเนี่ย ผมถือว่าคนไทยกลุ่มนั้นนะครับที่โดยเฉพาะคนที่โห่เนี่ย
ค่ะ
เขานั้นรู้กาลเทศะ
ยังไงคะท่าน
กาลเทศะหมายความว่าวันนั้นน่ะมันอดไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็คือโห่ แต่ถ้าวันนั้นมีใครโห่บอกว่าโห ยิ่งลักษณ์ออกไปโอ้โหมันไม่ใช่เลย
มันไม่ได้ไม่ได้
อื ม
มันเป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสมแต่รู้วันนี้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านก็ยังรักษาไว้
ค่ะ
แล้วก็โห่ไม่ใช่ไม่โห่จริงๆผมว่าไม่ได้โห่ตัวนายก
อ้าว
โห่ไอ้คนตัดนะครับ
อ๋อเขาตัดภาพมาพอดี
คนตัดภาพนะครับ สื่อนั่นแหละทำหน้าที่ผิด
อืมทำไมอะคะ
วันนั้นน่ะ concentrate ของภาพน่ะต้องอยู่ที่พระองค์ท่าน
ค่ะอืม
ไม่ใช่ไปอยู่ที่ตัวนายก
อ้าวแต่นายกอ่านอยู่
ท่านอ่านก็อ่านไปนะครับท่านมีหน้าที่รายงานก็รายงานไปแต่วันนี้
อืม ค่ะ
ประชาชนทั้งหมด 300,000 คนวันนั้นน่ะ จดจ้องและคนไทยเป็นล้านที่อยู่บ้าน
ใช่
จดจ้องเพื่อจะชมพระบารมีของพระองค์ท่าน
ใช่ค่ะ
เขาไม่ต้องการดูนั้นนายกหรอกเขาดูนายกดูทุกวัน
อืมหลายหลายหลายรอบด้วย
นะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับดูแฟชั่นโชว์ แต่ ในหลวงของเราเนี่ยนานๆที่ท่านจะออกแล้วจริงๆแล้วเนี่ย การเสด็จออกสิงหบัญชรนั้นถือเป็นพระราชพิธีซึ่งนานๆที่จะทำต้องมีกำหมายกำหนดการนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่บอกว่าท่านเสด็จออกทุกวันนั่นคือสิ่งที่ นานๆที่คนไทย
นานมากเลยค่ะ
จะได้มี วาสนาได้ชมบารมีของพระองค์ท่านดังนั้นการตัดข่าววันนั้นผมถึงว่าผมไม่จริงๆผมหนึ่งผมไม่โทษประชาชน
ใช่ ค่ะ
เพราะประชาชนก็โหไอ้คนตัดภาพ
คนตัดภาพนั่นแหละ
ว่าไม่รู้จักกาลเทศะคุณเป็นสื่ออะไรคุณไม่รู้จักให้ความลำดับและ
อืม
concentrate ของภาพว่าคุณจะอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะต้องเก็บมาแล้วก็อาจารย์ ทางด้านภาษาก็ดีทางด้าน
ภาษา
สื่อสารมวลชนก็ดีนะครับ
ค่ะ
ควรจะเอาเรื่องนี้มาพูดกันว่าการตัดภาพลักษณะอย่างเงี้ยควรจะเป็นยังไงควรจะต้องมีการอบรมการมีการ สัมมนากันว่าความเหมาะสมเป็นยังไง
อืมอะไร
นะครับครับ
สำคัญมากกว่า
ใครเป็นอย่างไรแล้วโอกาสที่จะทำเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์หมอค่ะเพิ่มเติม
คือว่าไม่หยุมยิ้มอะไรหรอกพอดีเพื่อนที่อยู่
ค่ะ
เขาเรียนอักษรศาสตร์มาเนาะเขาก็บอกว่า ไอเนี่ยมันคงเป็นคนเขียนไอคนเขียนที่ให้อ่านเนี่ย
ค่ะ
คงเป็นอันเดียวกันกับอาเซียรวาทนั่นแหละ
อ๋อ
เขาข้องใจคำว่าพระเดชพระคุณเป็นอันมากเลยครับ
ค่ะ
คือว่า เขาบอกว่า เขาจะพูดเนี่ยเขาขอกราบก่อน ก็คือไม่เคยพบว่าพระองค์ท่านใช้พระเดชเลยนะ
อืม
ในหลวงท่านใช้พระคุณมาตลอดไม่เคยใช้พระเดชกับใครเลยนะ
ค่ะ
ถ้าท่านใช้พระเดชนะ ป่านนี้คนที่อยู่เมืองนอกอยู่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เอาแค่คลิปที่เสียอ้ายเปิดวันนั้นน่ะ อย่าคิดว่าในหลวงท่านไม่ ได้ยินนะ
ค่ะ
ท่านได้ยินตั้งแต่วันแรกที่ท่านพูดแล้ว ไม่ต้องมาจุดจุดจุดหรอก ถ้าท่านใช้พระเดชคิดเหรอครับ ว่าจะได้ อยู่เมืองนอกอย่างสบายสบายนะ
อืม
ขนาดพระเดช ของในหลวงท่านนะถ้าท่านใช้นะเผอิญท่านไม่เคยใช้ไง
ค่ะ
ท่านใช้แต่พระคุณ ไอ้คนเขียนคนนี้มันตั้งใจ
ตั้งใจยังไงคะ
ลูเกียรติ ลด พระบารมีของพระองค์
ค่ะ
คือท่านเมตตากับประชาชนทุกหมู่เหล่าแหละท่านไม่เคยใช้พระเดชหรอก
ค่ะ
ท่านมีแต่ใช้พระคุณ แล้วพออยู่มาใน Facebook ในโซเชียลมีเดียก็จะพูดคำนี้เยอะแยะหมด
ค่ะ
เจ้า ฝ่ายของรัฐบาลก็จะพูดเหมือนที่คุณพระชาพูดเนี่ย
ค่ะ
หยุมหยิมเกินไปไหม
จับผิดเขาน่ะ
จับผิดนิดนิดหน่อยหน่อยเล็กๆน้อยๆเฟซ
อืม ค่ะ
ใน Facebook ทั้งหลายในโซเชียลมีเดียเขาตอบว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
เขาขอประทานอภัยนะ
ค่ะ
จับผิดพ่อมึงสิ คือว่า อันนี้คือพ่อกูอ่ะ
ค่ะ
มึงทำอย่างนี้กับพ่อกูกูไม่ยอม
อืมใช่
แต่ถ้าพ่อมึงเป็นอย่างนี้เป็นไปเลยเป็นไปเลย
ก็ ตามนั้นปล่อยให้เป็นไป
เป็นตามนั้น แต่ว่านี่ไม่ใช่
ค่ะ
คือพระองค์มีแต่พระคุณไม่เคยใช้พระเดชกับใคร
ค่ะ
อันนี้ครับกำลังเป็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารมากเลยกำลังเรื่องกำลังเดินไปมากๆแล้วท่านเชื่อไหม เนี่ยเดี๋ยวภาพต่อไปเราก็จะเห็น
ครับ
ค่ะ
ผม
ฝรั่งชุดนี้ครับ
ครับ
บินมาลงสุวรรณภูมิแล้วก็มาเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นผมขอเก็บประเด็นเรื่องพระเดชพระคุณก่อน
ค่ะท่าน
จริงๆถ้าเราพูดเรื่องพระเดชพระคุณมันอาจจะเป็นศัพท์สูงสำหรับคน ชาวบ้านที่อยู่ หัวเมืองนะครับ
ค่ะ
คำว่าพระเดชเนี่ย หมายถึงอำนาจ
อืม
อำนาจที่มีอยู่จะถูกครองธรรมหรือไม่ก็จะใช้
อื
ครับ
เช่น
ม
ยกตัวอย่างอ้างว่า
ค่ะ
มีเสียง15เสียงและ15ล้านเสียงแล้วจะทำอะไรก็ได้
15 ล้านเสียง
อืม
จะทำผิดกฎหมายก็ได้
ค่ะ
กฎหมายห้ามชุมนุมกูก็จะชุมนุม ไม่พอใจก็จะเผานี่เรียกพระเดช
อืมค่ะ
นี่เรียกพระเดชนะครับ อย่างพระคุณหมายความว่า คุณเนี่ยรับจำนำข้าว
ค่ะ
ในราคาที่สูงกว่าตลาด แล้วมาทวงบุญทวงคุณเอาชาวนาเนี่ยเป็นตัวประกัน
ค่ะ
ว่าเนี่ยพอรัฐบาลทำให้คุณมีโอกาส
ทำเพื่อชาวนา อืม
ได้เงินในการขายข้าวมากนี่เรียกว่าพระคุณ
อืม
ใช้กับพวก อะไรนะครับอำมาตย์
ลากหญ้า
อื
<laughs>
เนี่ยใช้กับ
ม
ลากหญ้า
พวกชาวลากหญ้า
ชาวบ้าน
เนี่ยนี่คือสิ่งที่จะ แต่บอกว่า
ที่จะสื่อ
พระบารมีไม่ใช่
พระบารมี
พระบารมีเนี่ยท่านต้องสั่งสมมาแต่ละชาติแต่ละชาติแล้วก็ให้ตลอด
ค่ะ
แต่ในหลวงเราเนี่ยต้องใช้คำว่าพระบารมี
อืม
และความโบราณที่บอกพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมใช่เลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะท่าน เกิดมานะเพื่อทำหน้าที่นี้
ค่ะ
นะถึงว่าไม่เหมือนพวกอำมาตย์ วันดีคืนดีได้ดีเพราะไอ้คนสั่งมามันขึ้นไปนั่งอยู่ในสภาวันดีคืนดีมันก็มาเป็นเจ้ากระทรวง
ค่ะ อืม
แล้วมันก็เอาเงินของเราไปร้อยๆล้านไปประกันราคายาง
ค่ะ
ไปประกันราคาข้าว
ราคาข้าว
นี่ครับนี่แหละ
แล้วก็บอกไม่มีงบ
คำว่าพระเดชและพระคุณที่เขาอ้างนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะดึงฟ้าให้ต่ำลง นะครับตรงนี้คือบอกว่า ลักษณะแล้วนะแม้กระทั่งอาเสรวาทบทนั้นนะก็ดีนะครับ
ค่ะ
และการกระทำทั้งหมดเนี่ยผมตั้งประเด็นทิ้งไว้ว่า มันเป็นการจ้วงจาบ เป็นกระทำที่หยาบคาย รูพระเกียรติยศของพระองค์ท่านหรือไม่
อืมเป็นการตั้งคำถาม
นะ นักปราชญ์และบัณฑิตที่ฟังรายการนะครับช่วยผมคิดสักนิดหนึ่งว่าใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องบอกว่าให้มันไม่เป็นความผิดทางอาญาเพราะยังไม่ครบองค์ประกอบผมไม่ต้องการฟังอย่างนั้นผมต้องการฟังเสียงสะท้อนจากท่านนะครับ
ค่ะ
และท่านคิดในใจก็ได้ว่าเป็นหรือไม่เป็นเป็นการจ้วงจาบไหมเป็นการหยาบคายไหมเป็นการหลู่พระเกียรติของพระองค์ท่านหรือไม่
ค่ะรวมไปถึงคำถวายพระพรด้วยว่าเป็นอย่างไร
ครับ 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 ครับ
ค่ะอาจารย์หมอเพิ่มเติมค่ะ
ก็ ผมขอภาพนี้เลยดีกว่า
ค่ะ
ภาพชาวต่างประเทศที่เนี่ย เขาลงสุวรรณภูมิแล้วเขามาเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับที่เขาลงมาในที่ที่เรียกว่ามาก่อนพวกเราจำนวนหนึ่งเลยแหละถ้าอย่างนั้นไม่ได้เลยนะครับ
ใส่เสื้อเหลืองด้วยนะคะ
ได้
เขาเตรียมมาหมดนะครับ
เขายังรู้เลย
นะฮะเพราะฉะนั้นนโยบาย อดีตนายกที่จะเอา ประเทศล้อมคือเอาต่างประเทศล้อมประเทศไทยไม่สำเร็จหรอก
ค่ะ
นะ
ทำไมคะทำไมไม่สำเร็จนะคะ
เจ้ามูลเมืองไม่มีบารมีหรอกเจ้ามูลเมือง
อ๋อ
นะครับยังไงก็ไม่ได้หรอกไม่สำเร็จ
ก็เขาใช้พระเดชพระคุณ
เขาส่วนมากผมไม่เคยเห็นเขาใช้พระคุณเขามีแต่ใช้พระเดช คือเซะตากใบ
อืม
ค่า 2,500 ศพ ยาเสพติดอันนี้เรียกพระเดชครับ
อืม ค่ะไม่ใช่พระคุณนะ
ไม่เคยมีหรอกครับ
ค่ะท่าน
ถามว่าฝรั่งชุดนี้ชาวต่างชาติชุดนี้เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นใน คำสอนพุทธศาสนาคือ เขารู้ว่างานนี้เป็นงานอะไร
ค่ะ
เขาเรียกว่ารู้กาละและเทศะ
อืม
นะ การรู้กาลเทศะหนึ่งเขาต้องทำตัวยังไงเขาต้องแต่งตัวยังไงเขาต้องกลมกลืนกับการนี้ยังไง
ค่ะ อืม
ไม่ใช่จะนึกจะอ่านอะไรกูก็อ่านไป เอาเข้าใจอ่านไป
ค่ะ
นะครับนึกอยากจะตัดตอนภาพตอนไหนก็ตัดตอนไปไม่ถือว่าไม่รู้จักกาลเทศะ
อืม อืมจะใช้คำว่าอะไรก็ ไม่มีการพิจารณา ค่ะ อีกภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพที่ เอาอีกประเด็นหนึ่งก่อนที่จะข้ามไปเรื่องภาพประเด็นเรื่องของการจุดพลุไม่จุดพลุหลายๆคนเนี่ยมองว่าในส่วนของการไม่จุดพลุเนี่ยเป็นการที่ไม่ให้เกียรติหรือว่าไม่เป็นไปตาม ประเพณีโดยปกติที่จะต้องมีการจุดพลุเพื่อเฉลิมฉลองในวันพ่อหรือเปล่าค่ะ
ต้นไหน มะม่วงต้นไหน
ประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่คน ทางโซเชียลออนไลน์นะคะพูดถึงพอสมควรแล้วก็มีหลายๆคนที่กำลังรอดูที่รอดูพลุแล้วก็ไม่ได้ดูพลุโดยที่ทางรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ให้เหตุผลในเรื่องของเสียงดังในเรื่องของไม่มีงบประมาณอาจารย์หมอมีความเห็นยังไงคะ
อะไรนะ
เรื่องของพลุค่ะ
เรื่องพลุเรื่องจุดพลุไม่จุดพลุ
อ๋อ มีคนประสาทอ่อน
ทำไมอะคะ
กลัวเสียงพลุ
ค่ะ
แต่ความจริงไม่ใช่หรอกอันนี้เป็นการลบหลู่พระเกียรติเลยแหละ
ลบหลู่ยังไงอีกคะ
คือถ้าหากประเพณีจีนนะครับ ถ้าจุดประทัดปั้งเดียวเนี่ยไล่ปีศาจนะ
อืม
แต่ถ้าจุดเป็นสายแล้วเพราะว่าเนี่ย เป็นการให้อายุมั่นขวัญยืน
อ๋อ
แล้วผมเข้าใจว่ามาถึงประเทศไทย
ค่ะ
เราไม่เป็นประทัดเราเป็นพลุเลยครับ แล้วเวลายิงพลุนี่ยิงเป็นชุดเลย
ค่ะ
คือให้เสียงก้องกึกก้องฟ้าเลย ดังไปไกลๆเลย ให้คนไทยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนก็ได้ยินวันนี้เป็น วันฉลอง
ค่ะอื
นะ
มเป็นวันดีวันมงคล
วันดีวันมงคล ไม่ข้าไม่เอาอ่ะก็พอๆกับจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ภาพที่อยู่พระแก้วที่วัดพระแก้ว พอเล่นอยู่วันเดียวแล้วมันบอกประหยัดงบประมาณมันไม่ให้ดู
ค่ะ
อันเดียวกันเลยเนี่ยอันเดียวกันเรื่องเดียวกัน
เหมือนกันเลย
แล้ววันนั้น เดี๋ยวจะหาว่ายุแยงตะแคงรั่วนะ
ค่ะ
นายกครับวันที่ท่านจุดเทียนชัยอ่ะกทมเขาไปจุดของเขามั่งครับที่สภา อะไร
ที่ว่าศาลาว่าการ
อะไรคนเมืองเขาเรียกอะไร
ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
ลานคนเมืองเหรอคะ
ลานคนเมืองเวลาเดียวกันเลยครับ แล้วก็ ผู้ว่าเขาเป็นคนมากล่าวเหมือนท่านกล่าวเลยเหมือนกับเป๊ะเลย
ค่ะ
แล้วก็จุดเทียนชัย
อืม
เหมือนท่านจุดเลย
แล้วก็จุดพลุด้วย
แล้วท่านร้องเพลง เขาก็ร้องเพลง
ค่ะ
เขาถามว่าเขาถ่ายทอดทีวีไหมเขาถ่ายทอดครับเขาถ่ายทอดช่องเขาแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเขาตั้งใจเลยนะ
อืม
ยิงพลุขึ้นไปบนฟ้านะไอ้กล้องเขาเอาจับพลุเลยครับ จับที่พลุแล้วยิงโป้งโป้งโป้งเลย แล้วเขาบรรยายว่ายังไงท่านทราบไหม
ให้เห็นเลย ค่ะ
พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเขาพูดอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วท่านนายกครับที่สนามหลวงนะ
ค่ะ
เงียบเงียบเลย นะ ท่านไม่เอาพระมาสวดด้วย <laughs> นะ
ค่ะ
แม่จริงๆเลยผมไม่เข้าใจทีมงานของท่านเป็นอะไร ถ้าอะไรเกี่ยวกับพระองค์ท่านแล้ว ทำให้มันไม่ดังให้มันเงียบเงียบ ท่านมีความสุขมากเลยเหรอครับ นะ แล้วคืนนั้นน่ะท่านทราบไหม นะ สมัยเมื่อตอนที่ ท่านเนวินเขาเป็นคน จัดให้กับพรรคประชาธิปัตย์ คืนนั้นน่ะท่านรู้ไหม ตั้งแต่หน้าเฉลิมไทยเก่าอ่ะโลหะปราสาทอ่ะเขาจัดน้ำพลุดนตรีเรื่อยๆไปเลย
ค่ะ
พอสุดปุ๊บมีดนตรีหลายๆวงมีหนังกลางแปลงมีอะไรหมดเลย แล้วเมื่อคืนวันที่5ท่านรู้ไหมว่าลูกน้องท่านทำอะไร จากนั้นไปนะ ยังกะ สนามหลวงเก่าจำได้ไหมก่อนที่จะย้ายไปศูนย์จตุจักร หาบเล่แผงลอยเต็มถนนไปหมดเลยแล้วก็ถนนก็ไม่ได้ปิดรถก็แทรกเข้ามาโอ้โห ท่านว่าเนี่ยท่าน จัดงานเฉลิมฉลอง วันพระราชสมภพจริงๆเลยนะ ทุเรศ <laughs> ผมจะบอกให้ดูแล้วผมทุเรศจริงๆ เพราะฉะนั้นไปศาลาว่า